โบคะกินยาคุมกำเนิดสำหรับแม่ให้นมลูกหรือว่ายาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนั่นแหละค่ะและทีนี้มีปัญหาก็คือว่า
ไม่มีเราก็ต้องบวก บวก บวกอะไรไม่มีเราก็บวก
มีเลือดออกกระปิดกระปอย ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอมาไม่ปกติหรือไม่มีประจำเดือนเอ๊ะผิดปกติไหมคะแม่
แต่ถ้าตัวนี้บวกเราก็ต้องบวกบวก
หรือว่าตั้งครรภ์เดี๋ยวพบกันคลิปนี้กับทุกคลิปก็ติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนี้
สวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะ สุภาพรเร่งหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ
เราต้องใส่เลข
ก็เท้าความก่อนเนาะในส่วนของยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวเนี่ยค่ะ
เราไม่มี
ก็คือว่าจะมีฮอร์โมนที่สังเคราะห์ขึ้นมานะก็คือฮอร์โมนโปรเจสตินเพียงตัวเดียวนะคะเนาะทีนี้เนื่องจากว่าเขาอะค่ะมีฮอร์โมนโปรเจสตินเพียงตัวเดียว
ไม่มี
แล้วก็ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ซึ่งทีเนี้ยค่ะเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะหน้าที่หลักของเขาอะค่ะก็คือจะทำให้มดลูกนะคะมีความแข็งแรง
ต้องบวก
ทีนี้พอไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะก็จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกของเราเนี่ยค่ะ เกาะตัวกันนะคะอยู่แบบ ไม่ไม่แน่นหนานั่นแหละ ก็เลยทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกของเราเนี่ยค่ะมีการหลุดลอกออกมา แล้วก็เลยเจอว่าเราเนี่ยนะคะมีเลือด ออกกระปิดกระปอยนะคะ หรือว่าเลือดประจำเดือนเนี่ยค่ะมาไม่สม่ำเสมอได้อ่าซึ่งดังนั้นนะคะ คุณแม่ที่ให้นมลูกและกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ก็คือยาคุมกำเนิดสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่นั่นแหละค่ะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเนาะไม่ว่าจะเป็น Dalyton Exluton นะคะ Cerazette นะคะ หรือว่า Slinda นะคะ ดังนั้นนะคะยาคุมกำเนิดเหล่านี้นะคะ คุณแม่ที่กินแล้วค่ะอาจจะเจอว่าเลือดออกกระปิดกระปอยได้นะคะ นั่นก็คือเจอได้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าพอเรากินไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ภาวะเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ก็จะมีคุณแม่บางกลุ่มเหมือนกันนะคะ ที่กินยาคุมกำเนิดประเภทนี้แล้วไม่มีประจำเดือนเลยนะคะ แล้วก็แบบกังวลว่าเฮ้ยฉันท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแม่โบนะคะ อยากจะให้คุณแม่ค่ะ ย้อนไปดูพฤติกรรมการกินยาคุมกำเนิดของตัวเองนะคะ ว่ากินยาคุมกำเนิดนะคะ แบบถูกต้องหรือเปล่าเป๊ะนะคะ ไม่เลทไม่ลืมหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ากินยาคุมกำเนิดถูกต้องกินเป๊ะไม่เลทไม่ลืมนะคะ ประสิทธิภาพการคุมกำเนิดนะคะ ก็ยังคงได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าการที่ไม่มีประจำเดือนนะคะ เป็นอาการข้างเคียงอย่างหนึ่งนะคะ ของการกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนี้นะคะถ้าคุณแม่นะคะ เปลี่ยนจากยาคุมกำเนิดฮอร์โมนเดี่ยวมากินเป็นยาคุมกำเนิดปกติอะค่ะ หรือว่าหยุดยาคุมกำเนิดประเภทนี้นะคะ ประจำเดือนของคุณแม่นะคะ ก็จะกลับมาเป็นปกติค่ะ แต่ถ้าหากคุณแม่นะคะ โอ้ยกินไม่ถูกนะคะ เลทลืมนะคะ ก็มีความเสี่ยงนะคะ ต่อการที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ ถ้าในกรณีนี้ก็คือแนะนำว่าจุ่มปัสสาวะตรวจดูการตั้งครรภ์ของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองค่ะตั้งครรภ์หรือเปล่านะ